ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้นะผมจะมาสรุปนะครับนิยายปี 2 เล่มที่ 4.5 นะครับของ Youkoso ต่อจาก EP ที่แล้วนะครับ บทที่ 5 นะครับวันรุ่งขึ้นนะนักเรียนทุกคนได้รับการแจ้งเตือนจากโทรศัพท์เกี่ยวกับเกมล่าสมบัติ โดยสามารถเลือกมีส่วนร่วมได้ตามความสมัครใจ โดยมีค่าธรรมเนียมนะครับ 10,000 แต้มไอโนโคจิเข้าร่วมและมุ่งหน้าไปยังจุดนัดพบของกิจกรรม นางุโมะอธิบายว่านี่เป็นเกมจัดโดยสภานักเรียน นักเรียนชายและหญิงเนี่ยสามารถจับคู่ด้วยกันได้ หรือจะเข้าร่วมรายบุคคลก็ได้เช่นกัน ผู้เข้าร่วมนะครับต้องค้นหา QR ซึ่งกระจายอยู่ทั่วเรือ และสแกนโดยใช้แอปบนโทรศัพท์ โดยไอโนโคจินั้นได้จับคู่กับซาโตะ ตัดมาที่ฝั่งริวเอ็นนะครับ เขาว่าจะไปเค้นเอาข้อมูลจากริคูด้วยตัวเองเลย แต่นานาเสะก็รีบเข้ามาห้ามเอาไว้ นานาเสะได้ยื่นข้อเสนอขอเวลาในการตรวจสอบ โดยยื่นเงื่อนไขว่าจะบอกชื่อของพยานอีกคนที่เธอปิดเอาไว้ให้ ริวเอ็นยอมตกลงนะครับ โดยนานาเสะนั้นคิดว่ามีโอกาสที่ริคุจะเป็นเด็กจากไวท์รูม ซึ่งนั่นอันตรายเกินไป เพราะงั้นจึงจำเป็นต้องตรวจสอบอย่างละเอียด แถมยังนะครับต้องขออนุญาตจากไอโนโคจิก่อนอีกด้วย ตัดมาที่ไอโนโคจิกับซาโตะ โดยซาโตะจะขอให้ไอโนโคจิช่วยติวหนังสือให้ แต่คิดว่าเคเนี่ยอาจจะโกรธเลยคิดจะล้มเลิกนะครับ ไอโนโคจิจึงแนะนำให้ซาโตะไปเรียนกับโฮริกิตะดีกว่า ถึงแม้นั่นจะทำให้ซูโดเนี่ยไม่พอใจนิดหน่อยก็ตาม แต่ซาโตะก็บอกว่าเธอไม่สนิทกับโฮริกิตะเท่าไหร่ สุดท้ายนะครับไอโนโคจิจึงยอมเป็นสะพานเชื่อมพาซาโตะไปติวหนังสือนะครับ โฮริกิตะนะครับซึ่งกำลังทำงานของสภานักเรียนตอนนี้นะครับยางามิที่เป็นสภานักเรียนเหมือนกันเนี่ยก็เข้ามาบอกว่าให้ไปพักก่อน โดยระหว่างที่เธอพักอยู่นั้นนะครับคุชิดะเนี่ยได้มาดักรออยู่ ซึ่งทำให้โฮริกิตะรู้สึกว่าคุชิดะนั้นสนิทสนมกับยางามิที่เป็นรุ่นน้องมากเกินไป คุชิดะนะครับจึงบอกว่าเธอนั้นน่ะแค่คิดใช้งานยางามิเฉยๆ เพราะเห็นว่ายางามิเนี่ยหลงชอบเธอไม่ได้คิดจะคบเป็นแฟนด้วย ซึ่งพวกเขานั้นคุยถึงเรื่องเก่าๆ โดยคุชิดะยังคงตั้งมั่นและบอกให้โฮริกิตะออกจากโรงเรียนซะ แน่นอนนะครับว่าโฮริกิตะเนี่ยปฏิเสธแน่นอน และบอกว่าตัวเองเนี่ยจะจบการศึกษาในฐานะห้อง A พร้อมกับทุกคน และเชื่อว่าสักวันหนึ่งเนี่ยคุชิดะจะเข้าใจ ตัดกลับมาที่ไอโนโคจิ เนื่องจากตอนนี้บ่าย 2แล้ว เขาจึงตัดสินใจให้ซาโตะเนี่ยสแกน QR code โดย QR code ที่ถ่ายรูปเก็บมาได้นั้นมีอยู่ 3 อัน โดยไอโนโคจิให้ซาโตะเลือกอันสักอันเลยก็ได้ แต่แล้วนะครับ2อันที่ซาโตะเลือกกลับมีคนสแกนไปก่อนแล้ว แต่ก็โชคดีที่อันสุดท้ายยังสามารถสแกนได้ 100,000 แต้ม เมื่อกลับไปจุดเริ่มต้นนะครับเพื่อรับรางวัลไอโนโคจิจะถามโฮริกิตะในห้องเราตอนนี้มีใครได้แต้มสูงสุด โฮริกิตะตอบว่าคนที่แต้มสูงสุดคือคู่ของโคเอนจิกับมีจังได้ 500,000 แต้มนั่นเอง ซึ่งนั่นนะครับทำให้ไอโนโคจิเนี่ยอึ้งไม่คิดซะว่าคนที่ชอบฉายเดี่ยวอย่างโคเอนจิเนี่ยจะไปจับคู่กับมีจังได้ แถมยังดวงดีได้ขนาด 500,000 แต้มอีกด้วย จากนั้นนะครับเมื่อได้รับรางวัลแล้วไอโนโคจิก็มุ่งหน้าไปหาคุชิดะ ซึ่งระหว่างทางก็เจอเข้ากับซูโด ซูโดนั้นแค้นที่เคมีแฟนก่อนตัวเองนั่นเอง เขาจะเอาความโกรธนี้ไปลงกับการฝึกโหดในชมรมบาสให้หมดเลย พอซูโดจากไปไอโนโคจิก็เอาแต้มไปให้กับคุชิดะ บทที่ 6 พอกลับมาถึงที่ห้องนะครับและคุยกับเพื่อนๆจนดึกดื่น ก็มีสายเรียกเข้านะครับนั่นก็คือเคสุดที่รักนั่นเอง เธอโทรมาบอกว่าอยากได้ยินเสียงไอโนโคจิ ไอโนโคจินะครับจึงตีเนียนกับเพื่อนๆบอกว่าไปซื้อเครื่องดื่ม ไอโนโคจิไปยังบริเวณที่ไม่มีผู้คนนะ เมื่อเขารับสายนะครับเคก็หึงๆ เธอบอกว่าได้ยินข่าวลือที่ไอโนโคจิแอบไปพบกับนานาเสะทุกวันด้วย และบทเรื่องที่เขาจับคู่ร่วมกิจกรรมกับซาโตะ เธอเองอุตส่าห์อดทนทั้งที่อยากจับคู่กับไอโนโคจิเหมือนกันแท้ๆ แล้วก็จะเป็นบทพูดระหว่างเคกับไอโนโคจินะครับ โดยเคบอกว่า นายอาจจะไม่รู้อะไรก็ได้แต่มีเด็กสาวหลายคนที่ชอบผู้ชายที่มีแฟนแล้วและทำทุกอย่างเพื่อแย่งไปนายเข้าใจหรือเปล่า แล้วก็บอกว่าฉันน่ะไม่อนุญาตให้นายนอกใจหรอกนะแล้วก็ไอโนโคจิตอบว่าไม่ต้องห่วงเรื่องนั้นนะครับเพราะว่าไม่คิดจะนอกใจเธอแน่นอนเคก็ตอบว่าพูดจริงเหรอไอโนโคจิตอบจริงแน่นอนแล้วก็เคก็ตอบว่านายน่ะชอบฉันไหมไอโนโคจิตอบว่าชอบสิและเคก็หัวเราะแบบแปลกๆนะครับไอโนโคจิจึงถามไปว่าทำไมหัวเราะแบบนั้น เคก็เลยตอบว่าพอนึกถึงหน้านายที่มองไปรอบๆเพื่อดูให้แน่ใจว่ามีคนอยู่แถวนั้นมันอดขำไม่ได้นะไอโนโคจิก็บอกว่าวางแล้วนะเคตอบว่าเดี๋ยวเดี๋ยวขออีกรอบหนึ่งนะครับ ไอโนโคจินะครับก็ตอบกลับไปว่าบอกเพื่อนๆว่าจะไปซื้อน้ำเพราะงั้นเดี๋ยวต้องรีบกลับแล้วเคก็บอกว่าเดี๋ยวสิไม่เอานะอย่าเพิ่งไปบอกว่าชอบฉันอีกรอบสิ แล้วไอโนโคจินะครับก็บอกว่าชอบนะแต่เคก็ขำแปลกๆเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เคก็บอกว่าว่าแล้วเชียวนายนะสุดยอดไม่มีใครเทียบได้เลยฉันนะไม่ยอมยกนายให้ใครทั้งนั้นแล้วเคนะครับก็บอกว่าไม่คิดจะขอให้ฉันพูดแบบเดียวกับนายบ้างเหรอไอโนโคจิตอบว่าถ้าขอแล้วเนี่ยจะพูดอย่างนั้นเหรอไอโนโคจิบอกว่าเจอกันพรุ่งนี้นะเคตอบว่าเดี๋ยวสิตรงนี้ตามบทนายเนี่ยต้องขอให้ฉันบอกว่าชอบนายสิไอโนโคจิบอกว่าเข้าใจแล้วว่ามาสิแล้วเคนะครับก็บอกว่าไม่เอาแบบนั้นคำพูดแบบไม่สนใจอะไรอ่ะพูดใหม่เลยเอาดีๆนะไอโนโคจิบอกว่าได้โปรดช่วยพูดออกมาด้วยเถอะครับเคบอกว่าเอายังไงดีนะแล้วก็บอกว่าชอบราตรีสวัสดิ์นะคิโยทากะ ไอโนโคจินะครับคิดว่าก็ไม่เลวนะความรู้สึกแบบนี้คือความรักงั้นเหรอเป็นความรู้สึกที่น่าสนใจจริงๆตัดมาที่ฝั่งของอาจารย์ที่กำลังดื่มพวกเขาคุยเกี่ยวกับเรื่องการสอบพิเศษต่อไปที่เคยถูกใช้ในการสอบสมัยที่พวกเราเนี่ยเคยยังเป็นนักเรียนอยู่โดยอาจารย์โฮชิโนมิยะนะครับก็คือห้องของอิจิโนเซะโดยอาจารย์นะครับบอกว่าเพราะการตัดสินใจที่ผิดพลาดในการสอบครั้งนั้นทำให้พวกเรานั้นไม่จบจากห้อง A เพราะงั้นเนี่ยเธอเลยทำทุกอย่างเพื่อขัดขวางห้องของซาเอะนะครับก็คือห้อง D ที่ไม่ให้ผ่านไปทางห้อง A ได้และบ่นว่ามีนักเรียนอย่างโคเอนจิเนี่ยขี้โกงเกินไปด้านโฮริคิตะที่มายังสระว่ายน้ำส่วนตัวเธอแกล้งว่าจองเวลาไว้เพราะจริงๆแล้วคือมาดูรายชื่อคนที่จองเอาไว้โฮริคิตะตรวจสอบลายมือของพวกนักเรียนและเจอเด็กปีหนึ่งเข้ามาพบลายมือของเด็กคนนี้สวยมากโฮริคิตะนะพยายามหยอดถามหาความจริงจากเด็กปีหนึ่งอิชิกามิเคียวแต่ว่านะครับอาจารย์โฮชิโนมิยะเนี่ยดื่มมากเกินไปโดยมีคันสกิที่ตามมาคอยดูแลคันสกิเข้ามาถามเรื่องความสามารถของไอโนโคจิกับโฮริคิตะแต่โฮริคิตะก็บอกว่าเธอเองก็ไม่ค่อยรู้เหมือนกันคันสกินะครับเล่าเรื่องของอิชิกามิที่โฮริคิตะต้องการทราบข้อมูลเพราะเขาอาจเป็นศัตรูที่น่ากลัวทีเดียวจากนั้นนะครับเธอก็เจอเข้ากับอิบุกิซึ่งอิบุกิเล่าว่าอิชิกามิไม่น่าเกี่ยวข้องเพราะเคยเห็นเขาที่สระว่ายน้ำและดูไม่น่าจะเก่งวัดจากกล้ามเนื้อส่วนต่างๆของร่างกายเนี่ยอิชิกามิไม่ใช่สายต่อสู้และไม่ได้แอปกากเหมือนไอโคจิแน่นอนอิจิกะนะครับถูกเรียกไปให้หาคนคนหนึ่งนะครับในห้องส่วนตัวโดยอิจิกะบอกว่านานาเซริวเอ็นและโฮริคิตะกำลังตามหาตัวนายให้วุ่นเลยมานอนสบายใจอย่างนี้ได้ไงอีกฝ่ายตอบกลับด้วยท่าทีชิวๆว่าไม่มีปัญหาเรื่องราวกำลังดำเนินไปในทิศทางที่น่าสนใจยิ่งขึ้นอิจิกะนะครับที่ได้ยินดังนั้นเนี่ยก็ยิ้มและบอกว่าขอให้ช่วยบอกแผนการมาหน่อยซึ่งคนที่เธอกำลังคุยด้วยนั้นก็คือยากามิทาคุยะเด็กจากไวรูมอีกคนหนึ่งฝีมือของเขาไร้กาจจนแม้แต่อิจิกะเนี่ยก็ไม่กล้าที่จะกระพริบตาเวลาอยู่ต่อหน้าเขาเพราะหากละสายตาเพียงคู่นั้นก็อาจถูกโจมตีปางตายได้ทาคุยะถามว่าอิจิกะเนี่ยต้องการไปเข้าข้างและปกป้องไอโนโคจิจริงๆหรอแบบนั้นก็เท่ากับเป็นศัตรูของเขานะ อิจิกะนะครับบอกว่าเธอไม่ได้เห็นทาคุยะเนี่ยเป็นศัตรูแต่ทาคุยะก็ลุกขึ้นมาและจับไหล่ทั้งสองข้างของอิจิกะโดยไม่ทันตั้งตัวทาคุยะบอกว่าตอนแรกเขาคิดจะจัดการกับอิจิกะจนไม่สามารถขัดขวางแผนการของเขาได้แต่คิดๆแล้วเนี่ยตัดสินใจปล่อยไปดีกว่าเพราะเขาคิดจะสู้กับไอโนโคจินะครับแบบซึ่งๆหน้านั่นเอง ตัดมาที่ไอโนโคจินะครับที่แอบมาพบกับอาจารย์ห้องตัวเองที่ห้องคอนเสิร์ตนั่นเองแล้วก็ได้รู้เรื่องที่งานกีฬานะจะถูกเปลี่ยนแปลงกลายเป็นการสอบสำหรับเด็กปี 2 เท่านั้นเพราะปีนี้นะครับดันไม่มีใครถูกไล่ออกอีกแล้วอาจารย์นะครับถามว่าแนวทางที่ไอโนโคจิเนี่ยจะทำไปถึงห้อง A นั้นทำได้จริงเหรอแต่ไอโนโคจิก็บอกอาจารย์ว่าอาจารย์นั่นแหละต้องเปลี่ยนความคิดซะก่อนโดยบอกอาจารย์ว่าอย่าเอาแต่ยุยงส่งเสริมนักเรียนนะครับให้ทำนู่นทำนี่เพราะตัวเองเนี่ยอยากไปห้อง A และความร่วมมือกับนักเรียนก็พอและด้วยอารมณ์ไหนก็ไม่รู้นะครับไอโนโคจิก็เดินไปเล่นเปียโนโชว์เมื่อบรรเลงจบซึกิชิโร่ก็โผล่มาปรบมือชื่นชมซึกิชิโร่นะครับบอกว่าเขาถูกปลดจากตำแหน่งแล้วดังนั้นเนี่ยจะไม่รายงานเรื่องที่แอบมาพบกับครูระหว่างนักเรียนแต่ถึงแบบนั้นนะครับก็ไม่อาจละเลยเรื่องที่ชายหญิงนั้นแอบมาอยู่ด้วยกันในเวลากลางคืนได้ไอโนโคจิไม่เล่นด้วยและเขาพูดตรงๆว่าไม่คิดจะออกจากโรงเรียนนี้เว้นแต่จะถูกไล่ออกตามกฎของโรงเรียน ซึกิชิโร่นะครับได้ชื่นชมความตั้งใจของไอโนโคจิแต่ก็เตือนว่าไอโนโคจินั้นยังเด็กอยู่และพ่อของเขาได้มองหาทุกวิธีที่จะเอาเขาออกจากโรงเรียนไว้มากมายซึกิชิโร่นะยื่นมือซ้ายออกมาจับมือกับไอโนโคจิและจากไปอาจารย์นะครับบอกว่าการจับมือด้วยมือซ้ายนั้นแสดงถึงการเป็นศัตรูกันจนวันตายไอโนโคจิบอกว่าเขารู้นะครับและเตือนอาจารย์ว่าไม่ว่าจะประสบความสำเร็จหรือล้มเหลวมันก็ไม่เกี่ยวกับเธอครูบาอาจารย์เป็นเพียงคนนำทางเท่านั้น บทสุดท้ายนะครับหลังจากนั้นนะครับวันเวลาแห่งความสนุกสนานบนเรือก็จบลงไอโนโคจิกลับไปที่โรงเรียนนะครับโดยที่มีเพื่อนเนี่ยเพิ่มมากขึ้นเยอะและในวันสุดท้ายของการปิดภาคเรียนฤดูร้อนเขาก็เรียกเคมาที่ห้องและในวันพรุ่งนี้เนี่ยเขากับเคเนี่ยจะประกาศความสัมพันธ์ให้ทุกคนได้รู้เครู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างมาก ไอโนโคจินะครับเลยบอกว่าไม่ต้องฝืนก็ได้หากบอกไปแล้วเธอเสียสถานะทางสังคมไปเขาขอไม่รับผิดชอบแล้วกันเคนะครับบอกว่าไม่ยอมยังไงเธอก็จะประกาศเรื่องนี้เพราะหากเกิดอะไรขึ้นกับไอโนโคจินะครับจะปกป้องเธออยู่แล้วพอได้ยินดังนั้นนะครับไอโนโคจิเลยเข้าไปจูบเคด้วยการจับไหล่ให้แน่นในครั้งที่2ความรักของพวกเราเนี่ยในช่วงครึ่งแรกได้จบลงแล้วหลังจากนี้จะเป็นความรักในช่วงครึ่งหลังแบบไม่ต้องปิดบังเอาไว้ และเมื่อความรักของพวกเราดำเนินไปถึงช่วงเวลาแห่งการจากลาความรักของพวกเราก็จะไปถึงจุดสูงสุดที่ยากลำบากในเวลานั้นเคจะต้องเติบโตและสามารถยืนหยัดด้วยตัวเองได้แน่ซึ่งนั่นก็คือสิ่งที่สำคัญที่สุดในความรักของพวกเรา ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับสรุปนะครับนิยายปี 2 เล่มที่ 4.5 นะครับของ Youkoso นะครับถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าใครชอบนะครับฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ